ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone โฟร์ Extreme ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมจิมมี่นะครับ วันนี้เราก็จะเอา เป็นกล่อง Legend ที่ได้จากดันละกัน อ่ะ มาเปิดแล้วก็จะมาตีบวกสองย่อยตามที่ได้คำแนะนำมาจาก stream จานวันคุงเมื่อคืนจานวันคุงบอกว่ากล่อง Legend นี่ถ้ามันต่ำกว่า ยี่สิบ เค ให้ดึงมาตีบวกสองแล้วก็ย่อย ผมก็เลยไปดึงมานะครับ ไปดึงมากล่องละเอ่อประมาณ สิบแปด เค อ่ะโอเค ทั้งหมดผมดึงมา หนึ่งร้อยสิบสี่ กล่อง คือผมจะย่อยแค่ หนึ่งร้อย กล่องนะครับ เพราะว่าถ้ามันเปิดได้พวก เอ ดี อย่างเงี้ย ผมก็จะเก็บไว้ก่อน เผื่อได้ใช้ใส่ตัวกงตัวไก่นะครับ ก็จะย่อยทั้งหมด หนึ่งร้อย กล่อง หนึ่งร้อย ชิ้นแล้วกัน อ่ะ เอาเป็น หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับ มาดูว่าย่อยเสร็จ หักกำไรขาดทุนหักค่าใบบวกโบคงโบเคนแล้วจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ใบโบเคนผมก็เตรียมมา เอ่อ สามร้อย กว่าใบ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า น่าจะพอแหละ ตีแค่บวกสองนะครับ โอเค เรามาลุยกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาใบพวกนี้ไปเก็บก่อน เดี๋ยวเผื่อตี โอเค เราเก็บเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเปิดก่อน เปิดได้ทีละยี่สิบ เอาแบนก่อนเลย ถ้าได้พวก เอ ดี ผมจะเก็บไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้เลยนะ ได้ยากจัด กี่ชิ้นแล้วเนี่ย โอเค เปิดต่อ เปิดต่ออีกสี่ชิ้น แล้ว ดี เค พิชิตมาตีของเว้ย โอเค ครบ ยี่สิบ ชิ้นแล้วครับ เพราะว่าช่องมันเต็มนะ เดี๋ยวผมจะตีให้ดูสัก สี่ห้า ชิ้นแล้วกัน แล้วเราก็จะตัดไปตอนที่เราจะย่อยเลยนะครับ เพราะว่าตอนตีมันน่าจะนานหน่อย น่าจะเสียเวลานะครับ โอเค แหวนล็อกเจนเหรอ ก็ใช้โบเคนนะครับ ตีขึ้นบวกสอง บวกหนึ่งบวกสอง โบเคน โบเคนนี่ก็ ผมทำมาก็ตกใบแล้วประมาณ เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวคำนวณแป๊บหนึ่งบวก สามพัน ไปประมาณละใบละ หกพันห้าร้อย แล้วกันครับ เฉลี่ยใบละ หกพันห้าร้อย นะ ผมมีทั้งหมด สามร้อย กว่าใบ มาดูว่าเราจะตีไปทั้งหมดกี่ใบนะครับ รีเจน สิบแปด เค โบเคน อันละ หกจุดห้า อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าย่อย ถ้า ถ้าไปย่อยแล้วได้พวกหนังสายฟ้าบู ได้สายฟ้าบูกับหนังเจนอ่ะ คุ้ม แต่อย่างอื่นก็เฉยๆนะครับ ขอแบบสอง สองคลิก สองคลิกติดเลยได้ป่ะ บวกสองเนี่ยแบบ โอ้โห บวกหนึ่งยังอันเชง เหลือจะเชื่อ เลท โอ้โห แตกด้วยทุกคน ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้วแบบนี้ มันใช่ปะเนี่ย เออ มันใช่ปะวะ มันจะมีสักชิ้นไหมที่บวกหนึ่งแล้วก็บวกสองเลยอะ แบบไม่ต้องเปลืองอะ คือผมเฉลี่ยให้มันอะ ชิ้นละไม่เกินสาม สามใบนะคนที่ผมก็เลยซื้อมาสามร้อยใบอะ โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนเราไปเจอกันอีกทีตอนที่เราตีบวกเสร็จพร้อมย่อยเลยแล้วกันนะเพราะว่าเพราะย่อยอ่ะจริงๆอ่ะมันแป๊บเดียวนะครับแต่ตอนตีบวกมันจะนานหน่อยโอเคไปกัน โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราไปตี ของรีเจนพวกนี้จนบวกสองครบแล้วนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยชิ้นเราก็หมดใบ อ่า ใบโบเคนไปสามร้อยสองใบอ่ะเท่าที่ผมคำนวณไว้เลยหมดประมาณ เฉลี่ยตกชิ้นละอ่า สามใบประมาณนั้นนะครับอ่าต้นทุนเราอยู่ที่เอาเดี๋ยวต้นทุนขาดทุนช่างแม่งเดี๋ยวเราไปย่อยก่อนย่อยนี่อาจจะตัดเป็นช็อตๆทีละยี่สิบนะครับเพราะว่าช่องเก็บของผมมันใส่ได้แค่ยี่สิบช่องแล้วผมก็เอาของไปฝากไว้ตัวเด็กเรามาดูว่าการย่อยของรีเจนบวกสอง ตามที่จานมันคงบอก มันจะเจ๊งหรือมันจะรวยนะครับ มาดูกัน ย่อยเลยย่อยนี่แป๊บเดียวร้อยชิ้น เอ้ยเอาเรื่องนะ อันละสามหมื่นนะหนังเจนน่ะ ย่อยไปเลยครับรอสรุปรอสรุป เฮ้ย รอบละหกหมื่นนี่ไม่แย่นะ เอออย่างน้อยๆก็ยังมีบลูนะครับ โอ้โหอันนี้เฮียอะไรเนี่ย โอ้ย เออ ออกสองอันนี่ถือว่ากำไรนะครับเนี่ยโอ้โห อย่างนี้อาจจะแค่เท่าทุนนะ โอ้โห อย่างนี้อาจจะแค่เท่าทุน เดี๋ยวเรารอสรุปเอออันนี้อาจจะกำไรนิดหน่อยแต่ถ้าออกสามอันนะเป็นแบบ เป็นแบบบูสามอันบูบวกเจนเป็นให้มันสามช่องนะจะกำไรเลยอันนั้นน่ะ แต่ละชิ้นนะ โอ้ยอันนี้ยับ แต่ต้องดูภาพรวมแหละร้อยชิ้นเนาะเดี๋ยวค่อยไปคำนวณกำไรขาดทุนตอนจบนะครับ เท่าที่ดูมาก็เหมือนก็ยังไม่ได้เจ๊งนะครับก็กึ่งกึ่งกลางๆอยู่ มันจะทรงๆอยู่ อืม โอเค ก็หมดไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยกำไรครับทุกคนได้เก้าหมื่นเดี๋ยวหมดไปแล้วครับยี่สิบชิ้นเดี๋ยวผมไปเติมอีกยี่สิบชิ้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ มาโอเคทุกคนมากันต่ออีกยี่สิบนะครับก็ไปเทรดของมาเรียบร้อย ก็จะช้าหน่อยตรงที่ผมเทรดของนี่แหละครับ ไปกัน เพราะมันอยู่ตัวไก่นะครับโอ้โหอันนี้แบบนี้กำไรนะครับได้สามอันอย่างเงี้ย ได้เก้าหมื่นเลยนะครับ เก้าสิบเค แบบนี้ก็กลางๆครับกำไรนิดหน่อย แบบนี้ค่อนข้างเจ๊ง <laughs> อันนี้เจ๊งเลยไม่ใช่ค่อนข้างเจ๊ง อันนี้ก็เป็นชุดที่สองนะครับชุดนี้ก็จะเป็นสี่สิบ เฮ้ยดีๆหน่อยดี เรทเราจะไม่งอมเราจะไม่งอมดิ เจ็บจี๊ด นี่พอใช้ได้ครับ อืม ถ้าออกแบบนี้ทุกรอบอะไม่ขาดทุนนะทุกคน แต่ถ้าออกสามอันอะกำไรแล้วแต่ถ้าไม่ได้สักอันเลยอะเจ๊ง อันนี้ก็เหมือนจะขาดทุนนิดหน่อยนะหรืออาจจะไม่ขาดก็ได้ แบบเนี้ย อืม ย่อยที่มันไวแบบนี้เจ๊ง <laughs> แบบนี้ก็ ดูดีนะครับดูดีได้สองอัน เอาเป็นว่าให้ เอ่ออย่าต่ำกว่าแบบให้มันมีบูมีเจนทุกรอบอ่ะได้ยิ่งดีนะครับอย่างขั้นต่ำอ่ะหนึ่งอัน จะดีหน่อยก็สองอันอ่า แล้วก็กำไรแน่นอนก็คือสามอัน คือยืนพื้นนะให้มีหนึ่งอันอย่าต่ำกว่าหนึ่งอันถ้าหนึ่งอันน่ะมันค่อนข้างโอกาสเจ๊งถ้าถ้าไม่มีเลยอ่ะคือมันเจ๊งนะครับขนาดบางทีมีหนึ่งอันมาก็อาจจะ ไม่ได้กำไรเลยด้วยซ้ำอาจจะเท่าทุนด้วยซ้ำมั้งเผลอๆรวมค่าตีบงตีบวกเข้าไปครับ โอเค ก็หมดไปสี่สิบครับเดี๋ยวเติมอีก มาโอเคทุกคนมาอีกแล้วยี่สิบอันนี้รอบหมดรอบนี้ก็เป็นหกสิบแล้วนะครับ จริงๆย่อยมันไม่ได้นานเลยแต่ผมขี้เกียจเดวของนี่แหละแม่งต้องเดวกลับไปกลับมาเดวก็เดวตั้งแต่ตอนตีบวกแล้วนะนี่ต้องเดวกลับมาอีกเพราะว่าผมไม่ได้เปิดช่องไว้นะ การย่อยเอ่อ ของ Legend พวก normal เนี่ยมันข้อเสียของมันคือถ้าใครไม่ได้เปิดช่องเก็บของไว้เยอะๆมันต้องเทรดไว้ตัวไก่หรือเทรดไว้หลายตัวเงี้ยมันก็เหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครเปิดไว้ห้าช่องอย่างเงี้ยก็สบายสบายร้อยชิ้น ไม่ได้มีผลอะไรเลยแต่ผมไม่ได้เปิดไว้นะครับ แต่ถ้าเราย่อยฝั่ง ดี อี ฝั่ง ดี อี มันได้ร้อยชิ้นอยู่แล้วมันชิวๆอยู่แล้ว <coughs> ตีตะตีอย่างนานย่อยอย่างไว ช้าหน่อยแค่ตอนเทรดของกับตอนตีนี่แหละมาดูว่าเราจะขาดทุนหรือกำไรหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูรอบรอบสามนี่หกสิบรอบที่หกชิ้นแปลกๆนะ ไม่ค่อยออกสองอันเลยนะครับออกแค่ทีละอันละอันมีสองอันมาแล้ว ตีบวกสามนี่ผมว่ายากเพราะว่าจะเปลืองใบโบเคนมากบวกสามนี่ขึ้นยากมากเลยนะ ถ้าเป็นบวกสามผมแนะนำให้เป็นพวก cat high cat high rare นั่นดีกว่า cat high cat unique cat rare ดีกว่า cat rare นี่ผมตีบวกสี่เลยนะตอนนั้นที่ผมย่อยอ่ะเพราะว่าเสียดายมันหายากมันแพงนะครับ cat rare นี่ rate ค่อนข้างออกดีนะ legend กับ หนังบัวโอเคหมดไปหกสิบไปกันต่อครับ มาต่อครับชุดที่สี่หมดนี่ก็จะเป็นแปดสิบ ไปกันแบบไวๆเลยนะครับ อืม เพื่อนๆคนไหนอยากลองย่อยก็ลอง ลองดึงดูได้นะ ส่องผ่านๆเห็นถูกกว่า สิบเจ็ด สิบแปด เค อะไรเงี้ยก็ดึงมาผสมดูได้นะ อันนี้ผมดึงมาประมาณ สิบแปด เค นะ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วอะ อืม สามอันนี้เอ้ยออกสามอันเว้ย ครั้งที่เห็นที่เพิ่งเห็นสามครั้งเองมั้งที่ออกสามอันแบบเนี้ย ที่ออกแบบได้ของดีหมดอะ สามสี่ครั้งเองมั้ง นี่ร้อยชิ้นนะ โอกาสออกออกยากอยู่นะ สามของดีๆสามอันนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาคำนวณแล้วก็ดูราคาส่องณปัจจุบันนะวันที่ผมย่อยเลยนะครับ คือวันนี้วันผมย่อยวันที่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามมิถุนายนนะ ก็จะลงคลิปวันที่ยี่สิบสี่ ก็คือวันลงคลิปคือวันที่ยี่สิบสี่ แต่ตอนนี้ผมย่อยวันที่ยี่สิบสาม ประมาณนั้นนะครับ ดูราคาณปัจจุบันก็น่าจะ สามสิบเค แล้วมั้ง บูเจนก็ราคานี้น่าจะออกแหละ หนังแรก็ พันแปด สองพันมั้ง อ่ะ หมดไปแปดสิบ เหลือยี่สิบสุดท้ายครับผม มาครับทุกคน ยี่สิบ อันสุดท้าย จะได้คำนวณกันสักทีว่าเราขาดทุนหรือกำไร ขาดทุนเท่าไหร่ ได้กำไรเท่าไหร่ หรือเท่าทุนนะครับ เฮ้ย สองอันแรกทำไมมันกึมๆวะ เออ อย่างนี้พอได้คุยหน่อย ขอแบบ สามอันของดีๆสามอันสามช่องเลยไหมเออ ขอแบบนี้ได้ไหม ขอแบบนี้บ่อยๆได้ไหม ได้สอง ได้สองก็โอเค ได้สองขึ้นไปถือว่าดีหมดนะครับ โอเค แต่ได้หนึ่งนี่กึ่งๆว่าจะขาดทุนหรือเท่าทุนไม่แน่ใจ ไม่ได้คำนวณดู แต่ถ้าได้สองขึ้นไปอ่ะค่อนข้างมั่นใจว่าเท่าทุน ไม่ไม่ขาดทุนแน่นอนอ่ะ มีอาจจะมีกำไรนิดหน่อยด้วย ใหญ่แป๊บเดียวใหญ่ไปเดียวร้อยชิ้นจะหมดแล้ว คลิปนี้ผมจะตัดให้มันเหลือไม่นานหรอก ให้มันเหลือแค่ตอนย่อยนี่แหละ เพราะเพราะว่าผมไปเดียวของก็นานมาก กว่าจะตีเสร็จก็นานนาน ตีจนปวดมือร้อยชิ้น มาดูดิมันจะคุ้มค่าที่เรานั่งตีหรือเปล่า หรือเผลอๆขาดทุนมาแล้วเราเสียเหนื่อยค่าเหนื่อยฟรีด้วยปวดมือ โอเคชิ้นสุดท้ายครับ แล้วก็เรามาคำนวณกัน เปิดส่องเลยนะ ณ ปัจจุบัน เดี๋ยวขอใช้ตัวไก่ส่องแล้วกันนะครับ ส่องฟรีตัวไก่เราเยอะ ประหยัดประหยัด ยุคนี้ต้องประหยัด โอเคเรามาคำนวณกันเลย ก็ของที่ได้มาทั้งหมดในการย่อยของ Legend Normal ร้อยชิ้นนะครับ เราก็จะได้มาหนัง Legend ห้าสิบเจ็ด อัน บู ห้าสิบสาม อัน สายฟ้าสกาย ยี่สิบห้า อัน สายฟ้าพิงค์ หกสิบเก้า อัน แล้วก็หนังแร่ หกสิบสาม อัน หนังอันทัด สามสิบ อัน โอเค เรามาดูราคาปัจจุบันกัน แล้วก็คำนวณเป็น calculator ขึ้นมาเลย calculator นะครับ อย่างแรกเลย หนัง blue นะครับ blue ขออนุญาตจดไว้ด้วย blue ตอนนี้ในตลาด สามสิบสาม เค นะทุกคน เออ เอาราคาปัจจุบันเลยนะ มันจะตกไม่ตกในอนาคตก็เรื่องของมันนะครับ blue สามสิบสาม เค นะครับ อันนี้จะคูณแบบยังไม่หักภาษีนะครับ สามสิบสาม คูณ ห้าสิบสาม blue เราได้ทั้งหมด เดี๋ยวขอจดใส่โปรไฟล์แล้วกัน หนึ่งจุดเจ็ดสี่เก้า อันนี้ยังไม่หักภาษีนะครับ blue หนึ่งจุดสี่เก้า แล้วก็หนังเจน รีเจนนะครับ รีเจน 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 รีจอย รีเจนนี่ก็ ตอนนี้ก็ สามสิบสาม เค เหมือนกันครับ ก็ สามสิบสาม เค เลยแล้วกัน สามสิบสาม เค คูณ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ได้ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ เจน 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 ลืมเขียนชื่อไว้ หนึ่งจุดแปดแปดหนึ่ง ในอนาคตผมไม่รู้ว่าจะราคาไหนนะ แต่ณปัจจุบันวันที่ผมส่องวันที่ยี่สิบหกเนี่ย เอ้ย วันที่ยี่สิบสามเนี่ย มันราคานี้นะ แล้วก็อันนี้ยังไม่รวมภาษี เดี๋ยวเราค่อยไปหักภาษีทีหลัง ประมาณนี้ แล้วก็นะ pink สายฟ้า pink นะครับ สายฟ้า pink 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 สอง เค pink มีอยู่ หกสิบเก้า อัน สองพัน คูณ หกสิบเก้า นะครับ ก็ได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เค พี ไอ เอ็น เค ศูนย์จุดหนึ่งสามแปด นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ หนังแรดิ หนังแร แรก็น่าจะ สอง เค เหมือนกันปะ โอ้โห แร แรถูกกว่าเหรอ ดูดีๆก่อน อืม แรก็ สอง เค นั่นแหละ แรก็ สอง เค นะครับ แรมี หกสิบสาม คูณ สองพัน ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เค หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสองหก โอเค สกาย อืม สกายนี่ สามพัน ป่ะ สามพัน โอเค สกาย สามพัน อันทัดเด อันทัดเด สามพัน เหมือนกันป่ะ อันทัดก็ราวๆ สองพันแปดร้อย ตี ผมตี สองพันห้าร้อย เลยอะ เพราะผมค่อนข้างขายยากนะ สองอันเนี้ย สองพันห้าร้อย มันบวกกันมันได้เท่าไหร่ สามสิบ บวก ยี่สิบห้า ก็เป็นบวกคูณ สองพันห้าร้อย ก็ แสนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เค ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ด โอเค เรามารวมทั้งหมดนะครับ อ่า หนึ่งจุดเจ็ดสี่เก้า บวก หนึ่งจุดแปดแปดหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหนึ่งสามแปด บวก ศูนย์จุดหนึ่งสองหก บวก ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ด อันนี้คิดซะว่าใช้ตั้งร้าน อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ได้ สี่ เอ็ม กับ สามหมื่น คูณ ห้า ร้อยคูณ ห้า ลบ สี่ เอ็ม สามหมื่น สี่จุดศูนย์สาม ได้ สามจุดแปดสอง นะครับ ซึ่งต้นทุนเราอยู่ที่ เอ่อ cash หนึ่งร้อยชิ้นก็ หนึ่งจุดแปด นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ cash ดิ ของ ของ Legend หนึ่งร้อยชิ้นก็ หนึ่งจุดแปด ใบ broken นะครับ ผมหมดไป สามร้อย ใบนะครับ สามร้อย ตกใบละ หกพันห้าร้อย คูณ สามร้อย ใบนะครับ ก็ หนึ่งจุดเก้าห้า บวก หนึ่งจุดเก้าห้า เอ่อ ทุนเราทั้งหมด สามจุดเจ็ดห้า กำไร แล้วก็เราขายของทั้งหมดนะหักภาษีเรียบร้อยแล้ว ราคาปัจจุบันจะได้ สามจุดแปดสองแปด จะได้กำไรอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เค ครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้คือเสี่ยงขาดทุนมากนะ อันนี้คือผมทำตามอาจารย์บรรคงนะครับ บรรคุง มันเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับอาจารย์ อันนี้มันคือกำไรแล้วใช่ไหม หรือผมคิดอะไรผิดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะย่อยก็ลองทดสอบทำดูได้ครับ ผมก็ลองทดสอบดูเห็นอาจารย์บรรคุงบอกว่า มันอะไรนะ Legend อะบวกสองมันย่อยได้นะ พอพอฟัดพอเหวี่ยงได้นะ ก็เลยเอามาลองทำคลิปดูก็ปรากฏดังที่เห็นครับ แต่ก็ไม่ได้ขาดทุนนะ แต่กำไรก็ เจ็ดสิบ เค ดวงผมอาจจะไม่ดีด้วย ถ้าดวงเพื่อนๆดี หรือประหยัดใบโบเคนหรือได้ใบโบเคนที่ถูกกว่านี้ก็อาจจะได้กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค ยังไงผมจิมมี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ